กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่ใช้บัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังทางนี้ ครม.ได้อนุมัติให้ใช้บัตรประชาชน แทนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเก่า ทั้งหมดให้สมัครใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะให้มีการเริ่มใช้ประมาณวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี้เป็นต้นไปนะครับ รัฐบาลให้สิทธิ์บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึง ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เลยนะครับ แต่ต้องลงทะเบียนวันไหน แล้วผมจะมาบอกรายละเอียดว่าต้องลงวันไหนอีกครั้งนะครับ ไว้ อี พี หน้าหรือคลิปหน้าผมจะหาข้อมูลมาพูดบอกกล่าวให้ฟังนะครับ อย่าลืมกด